HUAWEI Mate 40 Pro กลับมาทวงบัลลังก์กล้องอันดับหนึ่งจาก DxOMark แซงหน้า Mi 10 Ultra เป็นที่เรียบร้อย AMD เปิดตัวการ์ดจอรุ่นใหม่ Radeon RX 6000 Series เร็วแรงเตรียมซัดกับ NVIDIA GeForce RTX ประธานของ Samsung ลีคุนฮี ที่ปั้นบริษัทจากเล็กๆ เป็นระดับพันล้าน เสียชีวิตลงแล้ว ว่าแต่ใครจะมาสานต่อตำนานของเขา iPhone 12 เพิ่งเริ่มวางขายก็เจอปัญหากันแล้วนะครับ ทั้งสีที่ขอบเครื่องลอก หน้าจอ Ceramic Shield ไม่ทนต่อรอยขีดข่วนเท่าที่คิด วันเสาร์สุดสัปดาห์แบบนี้ มาอัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกไปพร้อมกันนะครับ ในรายการหิวข่าวจาก droidsans นะครับ ก่อนจะเข้าข่าวแรกยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ก่อนละกันนะครับ จะได้เป็นการชวนเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมกัน มีข่าวดีของ Nokia นะครับ เมื่อล่าสุดทาง Counterpoint Research ครับ ได้ทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องของ Trust Ranking นะครับ จัดอันดับสมาร์ทโฟน Android ที่น่าเชื่อถือ ซึ่งหลักเกณฑ์การให้คะแนนครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกัน เช่นการอัปเดตเวอร์ชัน Android นั้นบ่อยและเร็วแค่ไหน patch รักษาความปลอดภัยออกมาให้ทุกเดือนหรือเปล่า งานประกอบตัวเครื่อง และการรองรับการใช้งานระดับองค์กรหรือว่า Enterprise นั่นเอง โดย Nokia นะครับสามารถทำคะแนนได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ทั้งการอัปเดต Android เร็ว มีอัปเดต Security Patch ให้ ตัวเครื่องวัสดุงานประกอบนั้นดีมากๆ และยังเป็นโทรศัพท์ที่เหมาะกับการใช้ในองค์กรอีกด้วย เพราะไม่มีการปรับแต่งเรื่องของซอฟต์แวร์มากมายนักนะครับ เป็นเพียว Android นั่นเอง ส่วนอันดับ2นะครับได้แก่ OnePlus อันดับ 3 คือ Samsung แล้วก็มี Realme Xiaomi HUAWEI และก็ Oppo ตามลำดับครับ การให้บริการเล่นเกมผ่านระบบสตรีมมิ่งนะครับ ตอนนี้เหมือนกับจะได้รับความนิยมมากขึ้น และ Facebook ก็เป็นค่ายล่าสุดที่จะกระโดดมาร่วมวงนี้ด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เรามี Google Stadia นะครับ Xbox Game Pass ของ Microsoft และก็ Luna ของ Amazon สาเหตุที่บริการเกมสตรีมมิ่งนั้นน่าสนใจและมีผู้ให้บริการมากขึ้นนั้นก็เพราะว่าตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาเกมกราฟิกเทพๆระดับ Triple A นะครับหรือว่า AAA เนี่ยเริ่มมีกันมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่ากินทั้งสเปคนะครับแล้วก็ความจุตัวเครื่องด้วย บริการสตรีมเกมต่างๆ ก็ถือเป็นการแก้ปัญหาในจุดนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถจะเล่นเกมแรงๆได้ โดยพึ่งสเปคจากเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง และอีกอย่างคือเราไม่ต้องติดตั้งเกมลงบนตัวเครื่องให้เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับ แต่การจะเล่นเกมผ่านระบบสตรีมมิ่งได้เนี่ย ก็ต้องมีเน็ตที่เร็วแรงทันใจนะครับ ตอบสนองการควบคุมของเราได้ด้วย ซึ่งเราดูกันต่อนะครับว่าเกมสตรีมมิ่งของ Facebook นั้นเมื่อเปิดให้บริการแล้วจะเร็วแรงลื่นแค่ไหน และการแข่งขันในตลาดเกม streaming service นะครับผมสุดท้ายแล้วจะเหลือใครอยู่รอดอยู่บ้าง เพราะทุกคนเห็นช่องทางก็เหมือนกับจะกระโดดมาร่วมวงกันหมด ฝั่ง Google นะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการปิดบริการอย่าง Play Music เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าจะมาโฟกัสที่ YouTube Music นะครับ ให้ใช้งานแทนไปเลย ทำให้ตอนนี้เนี่ยคนที่เคยซื้อเพลงต่างๆใน Google Play Music นะครับ ไม่สามารถเล่นได้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่า Google จะมีแผนในการคืนเงินหรือว่า refund ให้กับคนที่เคยซื้ออัลบั้มกับเพลงใน Google Play Music ไปหรือเปล่า ส่วนในฝั่งของ YouTube นะครับ ตอนนี้ก็มีการอัปเดตนะครับเวอร์ชันใหม่เตรียมอัดฟีเจอร์เข้ามาให้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนของ Chapter Video สามารถเลือกดูส่วนต่างๆที่ต้องการได้ง่ายขึ้น ย้ายตำแหน่งของปุ่มเปิดแคปชั่นของวิดีโอและ Autoplay ให้สามารถใช้งานได้สะดวก ปรับเปลี่ยนนะครับการเปิดหน้าจอแบบ Full Screen นะครับและแบบย่อเนี่ยด้วยการใช้ Gesture ปัดหน้าจอแทน และคลิปตัวไหนนะครับมีภาพในโหมด VR หรือโหมด 360 องศาเนี่ยก็จะมีตัวขึ้นมาแจ้งเตือนว่าจะเลิกปรับเปลี่ยนมุมมองดูหรือเปล่า และที่น่าถูกใจหลายๆคนนะครับคือฟีเจอร์นะครับ Bedtime Reminders ครับหรือว่าแจ้งเตือนเวลานอนนั่นเอง เพราะบางทีเราเข้ามาดู YouTube แล้วไถเพลินครับมันเปิดคลิปใหม่ก็ดูต่อไปเรื่อยๆ จนบางครั้งเนี่ยก็เลยเวลานอนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆ ซึ่งคาดว่าฟีเจอร์ใหม่ทั้งหมดนี้นะครับจะมีการอัปเดตและก็ปล่อยออกมาให้ผู้ใช้งานทั้ง iOS และก็ Android เร็วๆนี้นะครับ ยังไม่หมดครับ Google ก็เตรียมปล่อยอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่นะครับให้กับ Play Store นั่นคือการ compare application นั่นเอง เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยใน Google Play นั้นมีแอปอยู่มากมายมหาศาลสุดๆ แต่ว่าก็จะมีแอปที่แบบโอ้โหดีงามเป็นเกรด A เลยนะ แล้วก็อาจจะมีแอปที่แบบโอ้โหตรงข้ามครับเป็นเกรด F ไม่มีอะไรเลยเหมือนกับเป็นสแปมที่โผล่มาใน Google Play เท่านั้น ซึ่งฟีเจอร์ Compare หรือว่าเปรียบเทียบแอปนะครับก็จะมาช่วยให้เราสามารถจะคัดเลือกแอปที่ทำงานใกล้เคียงกันได้ เช่นแอปแต่งภาพ พอเรา search เจอแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีตาราง Compare ให้ว่าแอปที่คล้ายๆกันมีตัวไหนบ้าง ซึ่งในช่วงนี้เป็นการทดลองใช้งานอยู่นะครับผมก็อาจจะมีบางคนที่เจอแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เจอนะครับยังไงต้องรอให้ทาง Google นะปล่อยอัปเดตออกมาเต็มๆให้กับ Play Store กันก่อนนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้ Mi 10 Ultra นะครับครองอันดับหนึ่งของบัลลังก์ DxOMark กล้องเทพอยู่นานนะครับ ตอนนี้HUAWEIนะครับผู้เคยเป็นแชมป์มาอย่างยาวนานเนี่ยกลับมาทวงบัลลังก์แล้วนะครับด้วย Mate 40 Pro กับคะแนนการถ่ายภาพนะครับสูงสุดที่ 140 คะแนนพลังซูม 88 คะแนนครับและก็คะแนนวิดีโอถึง 116 คะแนน นั่นทำให้ Mate 40 Pro นะครับมีคะแนนรวมกล้องจาก DxOMark ไปถึง 136 คะแนน เรียกว่าทิ้งห่างอันดับ 2 นะครับอย่าง Mi 10 Ultra มาถึง 3 คะแนนด้วยกัน ซึ่งทาง DxOMark ครับก็ออกมาบอกว่าชอบกล้องของ Mate 40 Pro ก็เพราะว่าสามารถเก็บ Dynamic Range ได้กว้าง แม้ถ่ายที่แสงน้อย เก็บรายละเอียดและจุดต่างๆของภาพได้ดีนะครับและจัดการ Noise ได้ดีมากๆ ซึ่งตรงนี้รวมถึงการใช้งานเลนส์ซูม telephoto อีกด้วย ระบบ Auto Focus นั้นดีเยี่ยมนะครับทั้งการถ่ายภาพนิ่งและถ่ายวิดีโอ ส่วนในบางจุดที่ทาง DxOMark คิดว่าต้องมีการปรับปรุงนะครับ ก็คือเรื่องของภาพจากเลนส์ ultra wide นั้นยังถือว่าแคบไปหน่อยถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นๆ แล้วก็ตัวเลนส์ telephoto เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการโฟกัสอยู่บ้าง รวมถึงบางครั้งจะเจอปัญหาการ render สีเพี้ยนๆเป็นปื้นๆในการถ่ายภาพบางสถานการณ์ นอกจาก Mate 40 Pro นะครับจะคว้าแชมป์กล้องหลังอันดับ 1 จาก DxOMark ไปแล้วนะครับ ตัวกล้องหน้าเซลฟี่ก็คว้าแชมป์ด้วยเหมือนกันนะครับ ได้คะแนนไป 104 ชนะอันดับ 2 คือ P40 Pro จากค่ายเดียวกันHUAWEIเหมือนเดิมครับไป 1 แต้ม ส่วนสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวมาหลังจาก Mate 40 Pro เผยโฉมนะครับก็คือ Huawei Mate 30 e Pro 5G นั่นเอง โดยตัวนี้ก็ใช้ดีไซน์เดิมของ Mate 30 นะครับ แต่ว่ามาอัปเกรดในเรื่องของสเปคกับตัวชิปเซ็ตนะครับ โดยมีการเปลี่ยนมาใช้เป็น Kirin 990e 5G นะครับ เป็นชิปเซ็ตรุ่นใหม่ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรมระดับ 7 นาโนเมตรนะครับ รองรับ 5G แบบ Dual Band นะครับ ทั้ง SA NSA นะครับ แล้วก็มีตัวของ NPU แบบ Large Core กับ Micro Core นะครับ มาช่วยในการประมวลผล AI ส่วน GPU นะครับ หรือฝั่งกราฟิกนี่ก็เปลี่ยนมาใช้ชิป Mali G76 แทน แต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่มีการเปิดเผยราคาออกมานะครับว่า Mate 30e Pro 5G นั้นจะวางขายเท่าไหร่ แต่ดูทรงแล้วน่าจะมีวางขายเฉพาะที่จีนเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของ Harmony OS จากHUAWEIกันบ้างนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังตั้งตารอคอยอยู่นะครับว่า Harmony OS จะพร้อมให้ใช้งานกันเมื่อไหร่ ตอนนี้ล่าสุดมีข้อมูลออกมาแล้วว่า EMUI เวอร์ชัน11 ครับจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่ทางHUAWEIจะโยกไปใช้ชื่อ Harmony OS แทน ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันครับจากคุณหวังเชงลูนะครับหัวหน้าฝ่ายพัฒนาซอฟต์แวร์ของ Huawei Consumer Business Group นะครับออกมาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ระบบ EMUI 11 ที่พัฒนาขึ้นมานะครับจะมีโครงสร้างในการทำงานใกล้เคียงกับ Harmony OS ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้อีกด้วย ซึ่งตัว Harmony OS รุ่น Beta นะครับผมจะเริ่มใช้งานกับกลุ่มอุปกรณ์เช่น Smart TV รถยนต์กับ Smart Watch ก่อนนะครับ หลังจากนั้นถึงจะเริ่มปล่อยอัปเดตให้กับมือถือHUAWEIที่ใช้ระบบปฏิบัติการ EMUI 11 ให้เปลี่ยนไปเป็น Harmony OS กันนั่นเอง โดยตารางการอัปเดตนะครับในตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะแบ่งออกเป็น 5 ช่วง ในช่วงแรกก็จะเป็นมือถือที่ใช้ชิปเซ็ต Kirin 9000 ก่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ชิป Kirin 990 5G แล้วก็เป็น 990 4G นะครับ มี 985 9820 บางรุ่นนะครับ ซึ่ง Harmony OS นะครับจะรองรับการใช้งานบนชิป Kirin 710 บางรุ่นด้วยนะครับ เพิ่งจะมีข่าวการลาออกของคาวเป่ยนะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง OnePlus แต่ว่าทางค่ายเองเนี่ยก็ยังมีแผนในการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ OnePlus N100 และ OnePlus N10 5G มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง โดย OnePlus N100 นะครับถือว่าเป็นรุ่นเล็กสุด มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.52 นิ้ว ความละเอียด HD Plus นะครับ ใช้ชิป Snapdragon 460 มีกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ 13 ล้านบวก Depth บวก Macro แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์เรียกว่าเป็นมือถือสเปคเล็กๆ ราคาประหยัดประหยัดนั่นแหละ โดยตัวนี้ราคาเริ่มต้นเขาออกมาประมาณ 6,000 กว่าบาท ส่วนรุ่น OnePlus N10 5G นะครับ ตัวนี้ก็อัพสเปคขึ้นมานะครับ ใช้หน้าจอ LCD 6.49 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon 690 ติดตั้งโมเด็ม Qualcomm X51 นะครับสำหรับรองรับการใช้งาน 5G มีกล้องหลัง 4 ตัว ความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับกล้อง Ultra Wide Macro และก็ Depth พร้อมกับระบบชาร์จเร็วนะครับ Warp Charge 30T โดยตัวนี้ราคาที่ประมาณ 12,000 กว่าบาทครับ และจากการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับทำให้หลายๆคนแอบสงสัยว่าที่ OnePlus เคยสัญญาว่าหลังจากนี้ มือถือของ OnePlus นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ Fluid Display ลื่นไหลสุดๆไปเลย แต่ทำไม OnePlus N100 นั้นใช้หน้าจอเพียงแค่ 60 Hz เท่านั้น หรือ Fluid Display สุดท้ายแล้วไม่ได้แปลว่าตัวฮาร์ดแวร์ของหน้าจอต้องมีค่า refresh rate 90 Hz ขึ้นไปหรือเปล่า ฝั่ง Samsung ก็มีข่าวเศร้านะครับ เมื่อลีคุนฮีนะครับประธานของบริษัทที่เคยปลุกปั้นตั้งแต่บริษัทยังเล็กๆอยู่ จนตอนนี้กลายเป็นบริษัทระดับโลกไปแล้วนะครับ มูลค่าพันๆล้านเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วครับด้วยวัย 78 ปี ซึ่งประวัติของเขานั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องขององค์กรภายในสินค้าต่างๆ จนถึงคุณภาพและก็บริการด้วย อย่างเช่นการประกาศยกเลิกชุดยูนิฟอร์มของผู้หญิงนะครับที่ก่อนหน้านี้ต้องใส่มาตลอด เพราะเขาดูแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการกดขี่ทางเพศ ก็อนุญาตให้ผู้หญิงสามารถแต่งตัวแบบไหนก็ได้ฟรีสไตล์มาทำงาน หรือในฝั่งสมาร์ทโฟนครับก็มีตำนานครับการสั่งเผานะครับมือถือ 150,000 เครื่อง ที่ตอนนั้นผลิตออกมาแล้วเจอปัญหาเยอะมากๆ ก็เรียกกลับมาครับแล้วก็ให้พนักงานที่ผลิตนี่แหละ ไปทำการแกะแยกชิ้นทุบทุบทุบแล้วก็เผากันเอง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจนะครับว่าอย่าผลิตของไม่มีคุณภาพออกมาอีก และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับยอดขายสมาร์ทโฟน Samsung เนี่ยก็เติบโตอย่างก้าวกระโดด ในปีถัดมาเนี่ยได้ Market Share เพิ่มขึ้นอีก 11% เลยทีเดียว แต่ตอนนี้ครับลีคุนฮีได้จากไปแล้วก็ต้องมารอดูต่อว่าทายาทคนไหนจะขึ้นมาครองบัลลังก์และสามารถบริหารงานซัมซุงต่อไปในแนวทางที่ควรจะเป็นได้หรือเปล่า เพราะจริงๆนะครับตอนนี้ก็มีตัวเก่งอยู่ 3 คนด้วยกันนะครับคือมีทายาทผู้หญิง 2 คน แต่ว่าคนหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งก็คือลีแจยองนั่นเอง แต่ลีแจยองเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาเยอะมากครับทั้งเรื่องของการคอร์รัปชันต่างๆ ปัญหาเกี่ยวกับทางการ คือตัวเขานั้นมีคดีติดตัวมากไปหมดเลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อว่าสุดท้ายแล้วจะมีการประกาศให้ใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานของซัมซุงต่อไปครับ แต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับ เมื่อล่าสุดนะครับ Samsung สามารถกลับมาทวงบัลลังก์แซงเสี่ยวหมี่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในอินเดียได้แล้ว โอ้โห เรียกว่านานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2018 เลยมั้งนะครับที่ทางเสี่ยวหมี่เนี่ยขึ้นมาเป็นเจ้าตลาดในฝั่งอินเดีย เรียกว่าแซงหน้า Samsung ขึ้นมา แล้วก็ยึดมายาวเลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะครับในไตรมาสที่ผ่านมา Samsung สามารถกลับขึ้นมาแซงได้แล้ว แม้จะไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ แต่นี่หลายคนก็มองว่าประเด็นนี้มันเกิดขึ้นจาก 2 ส่วนด้วยกันก็คือ 1. สมาร์ทโฟน Samsung ที่ขายในอินเดียนั้นเริ่มมีการปรับเรื่องของราคาให้ถูกลง และก็สเปคดีขึ้น อย่างที่ 2 ก็คือกระแสการต่อต้านสินค้าแบรนด์จีนในอินเดียนั้นยังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จากประเด็นเรื่องของการเมืองและพื้นที่ทับซ้อนนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เจอแค่เสี่ยวมี่นะครับ เพราะว่าทั้ง Oppo แล้วก็ Vivo เองเนี่ยก็เจอปัญหายอดขายไม่ค่อยพุ่งตามเป้าที่คาดเอาไว้ ส่วนอีกข่าวลือหนึ่งก็เป็นเรื่องของสมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Galaxy S21 Ultra นั่นเองนะครับ จากที่เราเห็นภาพ render กันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนครับว่าดีไซน์จะมีการปรับเปลี่ยนครับตำแหน่งกล้องไปวางชิดขอบเลย ซึ่งดูแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ไปค่อนข้างมากนะครับ ส่วนล่าสุดเนี่ยก็จะมีข้อมูลเรื่องของหน้าจอ ที่อาจจะใช้เป็นค่า refresh rate 144 Hz ครับ ตัวแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เลยไหม กับระบบชาร์จเร็ว 66 วัตต์ โอ้โห แต่ดูข่าวแบบนี้แล้วเหมือนกับไปก๊อปปี้สเปคมือถือจีนมาวางแปะอย่างนั้นแหละ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าจะเป็นข่าวจริงนะครับ และก็หวังว่ามันจะไม่ใช่ด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ Samsung เนี่ยมีการเปลี่ยนหัวเรือนะครับจากประธานมือถือคนเก่าก็คือ DJ Go เนี่ยมาเป็นคนใหม่ เหมือนกับคนนี้เขาชอบเล่นสเปค อัดเรื่องของราคาเป็นพิเศษนะครับ แต่อ่อนด้อยในเรื่องการพัฒนาเรื่องของนวัตกรรม หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามา ก็เลยแอบกลัวนิดนึงเหมือนกันนะครับว่าประธานคนใหม่คนนี้เนี่ยเขาอาจจะมาในแนวทางนี้ก็ได้ คือเลือกอัดสเปคชนแบรนด์จีนไปเลย แต่เองก็แอบนะครับลุ้นๆให้ Samsung เนี่ยเลือกทางอื่นมากกว่า ก็คือไปเน้นพัฒนาฟีเจอร์ นวัตกรรมใหม่ๆ น่าจะโอเคกว่า เพราะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตลาดมือถือ Android นะครับเหล่าแบรนด์จีนเนี่ยออกมาทุบสเปคใส่กัน จนแทบจะไม่เห็นเรื่องของการพัฒนาพวกนวัตกรรมต่างๆ หรือว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสมาร์ทโฟนสักเท่าไหร่นัก ส่วน Apple นะครับหลังจากที่วางขาย iPhone 12 ไปเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีการทดสอบการ test ต่างๆแล้ว ซึ่งตัวหน้าจอ Ceramic Shield เนี่ยมันทนต่อการตกกระแทกตกแล้วไม่แตกจริงๆนะครับ แต่เรื่องความทนทานต่อรอยขีดข่วนนั้นไม่ได้แตกต่างจากกระจกรุ่นเดิมๆเลย ยังสามารถถูกขูดขีดได้ง่ายๆ ด้วยวัสดุที่มีค่าความแข็งระดับ 6 หรือระดับ 7 นะครับผมเนี่ยแค่นี้ก็สามารถจะขูดให้เกิดรอยบนหน้าจอได้แล้ว ซึ่งนอกจากทางช่อง Jerry Lake Everything นะครับจะมีการทดสอบให้ดูแล้วเนี่ยทางช่อง droidsans เองแอดมินเนี่ยก็เอาเครื่องไปขูดมาแล้วเหมือนกันโอ้โหปวดใจมากๆนะครับไอ้เครื่องสีทองที่แกะไปนั่นแหละ แล้วรู้ไหมโดนอะไรขูด โดนกล้องหลังของ iPhone 12 ไอ้เครื่องสีน้ำเงินนั่นน่ะเราแค่วางซ้อนกันเพื่อจะถ่ายภาพนะครับปรากฏว่าหยิบออกมาทีนึงโอ้โหเป็นรอยแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ ใครซื้อ iPhone 12 ไปแล้ว อย่าหาทำเด็ดขาด อย่าเอาเครื่องมาวางซ้อนกัน ไม่งั้นมีรอยบนหน้าจอแน่นอน นอกจากรอยบนหน้าจอแล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเจอปัญหากันก็คือ ตัวสีที่พ่นมาบนเฟรมนะครับ มันเริ่มมีอาการลอกร่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเห็นจากที่เมืองจีนนะ เขาบอกว่าไอ้เครื่องสีน้ำเงินของตัว iPhone 12 Pro เนี่ย คนไปจับเล่นเยอะมาก ผ่านไปไม่กี่วันครับ สีลอกซะแล้ว ซึ่งอันนี้ทาง Jerry Everything เขาก็มีการ test ให้ดูว่าโอเค สีด้านข้างเนี่ย โดนขีดโดนขูด มันก็ลอกได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเหมือนตอน iPhone 5 สมัยนู้นเลยที่แบบว่าเล่นไปเล่นมาแล้วสีลอกนั่นแหละ และตอนนี้ครับก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องของ LiDAR Sensor ที่ใส่มาใน iPhone 12 Pro นะครับว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง หนึ่งในฟีเจอร์นั้นก็คือสามารถเอามาส่องคนวัดส่วนสูงได้ <laughs> แต่อันนี้ก็คงคล้ายกับพวกการวัดใช้เซ็นเซอร์ทั่วๆไปนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ดูล้ำกว่าหน่อยก็คือการที่เอาตัวกล้อง LiDAR Sensor นะครับไปทำการสแกนนะครับวัตถุเพื่อขึ้นรูปเป็น 3 มิติ ผมเชื่อว่านี่หลายคนเคยเห็นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Sony ก็เคยมีเอากล้อง 3D เนี่ยไปทำการสแกนใบหน้าหรือว่าแทนสแกนสิ่งของนะครับ แล้วขึ้นรูปมาเป็นโมเดลได้ เอาไปสั่งเครื่องปริ้น 3D ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ HUAWEI ใช่ไหม Samsung ก็เคยมี demo เอาไว้นะครับ แต่ว่าจุดเด่นคือตัวกล้อง LiDAR Sensor เนี่ยมันสามารถทำการสแกนได้เร็วขึ้น เพราะว่าตัวเลเซอร์ที่ยิงออกไปเนี่ยมันมีหลายจุดมากๆ ทำให้เวลายิงปึ้งไปทีเดียวเนี่ยมันสแกนแบบแทบจะครบด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการหมุนหรือว่าเปลี่ยนมุมไม่นานเท่าไหร่ ก็สามารถจะขึ้นโมเดล 3 มิติของวัตถุนั้นขึ้นมาได้แล้ว ก็ต้องมาเราดูกันต่อว่าตัว LiDAR Sensor นั้นจะถูกต่อยอดไปทำอะไรต่อ ส่วนใครที่รอคอยการมาของ AirPods ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เห็นมีข่าวว่าไม่ได้มีแค่ตัว Studio ครอบหูแล้วนะ จะเปิดกันเพียบเลยนะครับ ทั้ง AirPods Pro 2 แล้วก็ AirPods 3 พูดง่ายๆว่าจะมีการอัปเกรดนะครับ ทั้งลายเลย ทั้งแบบที่เป็น Earbud แบบที่เป็น In-Ear แล้วก็ที่เป็นครอบหูหรือว่า Full Size นั่นเองครับ เอ๊ะ อ๋อลืมบอก คาดว่าจะมีการเปิดตัวนะครับ สิ้นปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้าครับ ไม่ต้องรอกันนาน เดี๋ยวมาแน่นอน หลายๆคนน่าจะเห็นความสามารถของ Surface Duo นะครับ ที่เราเคยแกะกล่องให้ชมกันไปแล้วนะ ตอนนี้ถือว่าเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่ง เอ๊ะ หรือเป็นสมาร์ทโฟน เป็นสมาร์ทโฟนที่พับจอได้แล้วกันนะครับผม แต่ว่ากางเป็นแท็บเล็ตได้ด้วย คือรวมๆแล้วนะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันการทำงานเนี่ย น่าสนใจเลยทีเดียว แถมล่าสุดทาง Microsoft นะครับ ทำให้เจ้า Microsoft Surface Duo นั้นน่าสนใจขึ้นมาอีก ด้วยการประกาศลดราคาทีเดียวถึง 200 เหรียญ หลังจากที่เพิ่งวางขายไปแค่ประมาณเดือนครึ่งเท่านั้นเองครับ ประมาณ 6 สัปดาห์ ซึ่งอันนี้หลายๆคนก็โอ้โหแอบเซ็งกันนิดนึง เพราะว่าซื้อของไปแล้วทำยังไง แต่ข้อดีคือที่อเมริกาเนี่ยเขามีกฎหมายไงเขามีสิทธิคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้วของมันลดราคาเนี่ยเราสามารถไปทำ match price นะครับ หรือว่าทำการเคลมส่วนต่างได้คือโคตรเจ๋งเลยอะอีกวิธีหนึ่งก็คือการไปทำเรื่องขอ refund เอาเงินคืนครับ โดยทาง Microsoft ก็บอกว่าผู้ใช้ Surface ที่ซื้อไปในราคาเต็มก่อนหน้านี้ สามารถเอาเครื่องมาทำการ refund ได้นะครับ แล้วเงินคืนเต็มจำนวนไปเลย เสร็จแล้วเข้าไปซื้อเครื่องใหม่ที่ราคาถูกลง 200 เหรียญก็ได้เหมือนกันครับ จากที่มีข่าวลือตอนต้นเดือนนะครับว่า AMD เนี่ยจะเปิดกราฟิกการ์ดตัวใหม่ Radeon RX 6000 Series นะครับ ล่าสุดตอนนี้ก็เผยโฉมเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ์ดจอที่มาพร้อมกับสถาปัตยกรรมใหม่ RDNA 2 ซึ่งผลิตบนสถาปัตยกรรมระดับ 7 นาโนเมตรนะครับ แต่ว่าเอามาตีบวกเรื่องของความแรงให้เร็วขึ้นเป็นเท่าตัว โดยภายในงานนี้ก็มีการเปิดตัวทั้งหมด 3 รุ่นคือ Radeon RX 6900 XT 6800 XT และก็ 6800 ซึ่งจากการนำมาทดสอบและโชว์ประสิทธิภาพนะครับ ก็ปรากฏว่า โอ้โห ชิปตัวนี้แรงกว่าเดิมทุกๆ ด้านเลยทีเดียวนะครับ ทั้งการเล่นเกมระดับความละเอียด 2K 4K และในการเทียบประสิทธิภาพต่อวัตต์นะครับ ถือว่าแรงขึ้นกว่าเดิมถึง 65%เลยทีเดียว และพอนำมาเทียบกับค่ายคู่แข่งที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ อย่าง RTX 3090 นั้นอูหู ตบกันมันครับผม AMD Radeon ครับ RX 6900 XT เนี่ย สามารถทำประสิทธิภาพครับในการเล่นเกมความละเอียดระดับ 4K ได้สูสีกันไปเลย แต่ฝั่งของ Radeon นะครับ จะได้เปรียบนิดนึงตรงที่สามารถจะเปิดใช้ฟีเจอร์ Rage Mode แล้วก็ Smart Access Memory เนี่ย ควบคู่กับ Ryzen 5000 Series ทำให้สามารถเร่งประสิทธิภาพของ FPS หรือว่าตัว Frame Rate ขึ้นไปได้อีก ส่วนรุ่นรองลงมานะครับ อย่าง RX 6800 XT เมื่อเทียบกับ RTX 3080 กันแล้วเนี่ย ก็ถือว่าสูสีกันนะครับ แต่ว่าฝั่งของ Radeon เนี่ย สามารถทำคะแนนได้ดีกว่านิดหน่อย ซึ่งใครที่รอกำหนดการวางขายในไทยนะครับ คงต้องรอว่าทาง AMD ประเทศไทยเนี่ยจะประกาศราคาออกมาที่เท่าไหร่นะ ส่วนในบ้านเราครับ HUAWEI ได้มีการจัดงานเปิดตัว โอ้โห ผมนึกแอบลุ้นเลยว่าจะเป็น Mate 40 เปิดตัวปุ๊บมาไทยปั๊บเลยหรือเปล่านะครับ แต่ปรากฏว่ารอบนี้ยังไม่ใช่นะครับ เพราะมันเป็นงาน HUAWEI Audio นะครับ รวมเอาพวกหูฟังต่างๆ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปนั้น มาเปิดราคาในไทยกันแล้ว โอ้ เริ่มกันที่ HUAWEI FreeBuds Pro นะครับผมหูฟัง True Wireless ตัวล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เคาะราคาไทยมาแค่ 5,499 บาทเท่านั้น ใครที่ชอบหูฟังแบบ True Wireless ครับ ตัดเสียงดีๆ ลองไปดูกันได้นะครับกับ FreeBuds Pro หรือใครที่ชอบแบบมีสายคล้องคอครับ ก็จะมีตัว Freeless Pro นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ออกมาด้วย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับ ส่วนแฟนของหูฟังแบบ Full Size นะครับผม HUAWEI ก็จัดเอา FreeBuds Studio นะครับ หูฟังไร้สายตัวนี้ก็มาแบบครอบหูเลยทีเดียว ใครที่ชอบแบบพลังเสียงแบบมีมิติ stage กว้างๆนะครับ ลองไปดูไปฟังกันได้ ราคา FreeBuds Studio เนี่ยอยู่ที่ 9,990 บาท อ๋อยังไม่หมดด้วยนะครับ เพราะยังมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือ HUAWEI iWear 2 นะครับ ที่เป็นการไปจับมือกับ Gentle Monster อีกแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยมีมาให้เลือกทั้งแบบที่เป็นแว่นกันแดด และก็แว่นสายตาเอาไปตัดแว่นใส่เลนส์ได้ด้วย ซึ่งแว่น HUAWEI iWear นะครับก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่มีลำโพงนะครับฝังอยู่ที่ตัวก้านของแว่นนะครับ สามารถควบคุมการใช้งานครับทั้งฟังเพลงรับสายได้ผ่านการสัมผัสที่ตัวขาแว่น ราคาเปิดตัวออกมาอยู่ที่ 13,990 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับแว่นของ Gentle Monster แล้วก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ ผมเรียกว่าถ้ามันเป็น HUAWEI iWear 2 เนี่ยก็ถือว่าซื้อ 1 ได้ 2 เลยทีเดียว ส่วนทางฝั่ง Oppo นะครับก็ได้เปิดตัว OPPO A93 ในไทยนะครับเคาะราคาออกมาที่ 8,999 บาท โดยเป็นการมาต่อยอดความสำเร็จของ A92 ที่ขายดีจนตอนนี้ของขาดตลาดไปแล้วนะครับ โดย A93 เนี่ยก็มีการอัปเกรดครับในเรื่องของสเปคขึ้นมาจากตัวเดิมมากมายครับ ทั้งการเปลี่ยนมาใช้หน้าจอความละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น Full HD Plus Super AMOLED นะครับ พร้อมกับชุดกล้องหน้าหลัง 6 ตัวนะครับผมเป็น AI Camera ตัวเครื่องมีความบางเบาสุดๆ คือเทียบกับสมาร์ทโฟนในตลาดตอนนี้นะครับ ไม่น่ามีใครบางและเบาเท่า A93 จาก Oppo อีกแล้ว ส่วน Samsung ก็ได้เปิดตัวครับ Galaxy Tab Active 3 แท็บเล็ตพันแกร่งทนอึดสุดๆ เรียกว่าเป็นแท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในทุกสถานการณ์ครับ ไม่ว่าคุณอยู่ในโรงงาน อยู่ในสถานที่ต่างๆ ห้องแช่เย็น อุณหภูมิร้อนหนาวเท่าไหร่ ก็สามารถใช้งาน Galaxy Tab Active 3 ได้ ตัวเครื่องก็มาพร้อมกับเคสที่แน่นหนานะครับ ผมสามารถป้องกันการตกกระแทกได้ รองรับการใช้งานกับปากกา S Pen นะครับ ฝาหลังเนี่ยสามารถจะถอดฝาออกมาเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับผม ตัวแท็บเล็ตก็มีหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ชิปเซ็ตเป็น Exynos 9810 นะครับ RAM 4 ROM 64 นะครับผมเรียกว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นแท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรม ราคาที่วางขายก็อยู่ที่ 21,900 บาท แต่นี้อย่างที่บอกครับว่าเนื่องจากตัว Tab Active 3 เนี่ยไม่ได้เปิดตลาดมาเพื่อวางขายกับผู้บริโภคทั่วไป การติดต่อสั่งซื้อเนี่ยก็ต้องติดต่อกับ Samsung โดยตรงนะครับ นอกจาก Oppo และ Samsung แล้วนะครับ ก็มีข่าวว่า HUAWEI กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กราคาเบาๆนะครับ แต่ว่าหน้าจอใหญ่สะใจอย่าง Huawei Y7a อีกด้วยนะครับ ตัวนี้โหหน้าจอ 6.67 นิ้วเลยทีเดียว ความละเอียดก็เป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็เห็นว่าราคาจะไม่แพงมากครับ ประมาณ 5-6,000 บาท ยังไงเราติดตามเรื่องของสเปคกับการเปิดตัวกันได้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่อาจจะมีการเผยโฉมในเมืองไทยนะครับ ก็คือ Sony Xperia 5 Mark II นั่นเอง เป็นเรือธงไซส์มินิจาก Sony นะครับผม ที่ตอนนี้ได้ยื่นเรื่องตรวจสอบผ่านกสทช.ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าอีกไม่นานนี้น่าจะมีการเปิดตัวและประกาศราคาในไทยเร็วๆนี้ครับ กลับมาเจอกับรายการหิวข่าว อัปเดตข่าวสารไอทีรอบโลกจากทางช่อง droidsans กันได้นะครับ ในทุกวันเสาร์ช่วงค่ำๆแบบนี้แหละ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง droidsans ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ขอฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่มีมือถือเก่าๆ สายชาร์จเก่าๆ หูฟังเก่าๆ หรือว่าพวก power bank รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผมที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยสามารถนำไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทางไม่มัดรวมขยะแบบอื่นได้นะครับ ที่ช็อป AIS ไปรษณีย์ไทย และก็ห้างเซ็นทรัลนะครับ โดยเขาจะมีกล่องกระดาษนะครับตั้งเอาไว้ให้เรียกว่าเป็นจุดทิ้ง e-waste หรือว่ากล่องขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะขยะเหล่านี้นะครับหากทิ้งไว้เป็นเวลานานแล้วอาจจะปล่อยสารเคมีออกมา และไปปนเปื้อนกับอย่างอื่นจนเกิดเป็นอันตรายได้ เพื่อให้ถูกสุขลักษณะและเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ จึงควรแยกเอาขยะเหล่านี้นะครับไปทิ้งตามจุดต่างๆ ที่บอกไว้ได้เลยนะครับ